งานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนเป็นงานประจำปีที่สำคัญของชาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย เป็นงานประเพณีที่มีมาอย่างยาวนานและโด่งดังเป็นอย่างมาก แต่ไม่มีหลักฐานปรากฏแน่ชัดว่าจัดขึ้นตั้งแต่ยุคใด ซึ่งคนในพื้นที่ได้ถือปฏิบัติและสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ การละเล่นผีตาโขนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของงานบุญหลวงซึ่งถือเป็นงานบุญใหญ่ประจำปีของท้องถิ่น โดยรวมงานบุญผะเหวดและงานบุญบั้งไฟเข้าไว้เป็นงานบุญเดียวกัน ว่ากันว่าวันนี้จะเป็นวันที่มีเหล่าภูตผีเดินทางออกจากป่ามาเดินปะปนอยู่กับผู้คน โดยผีตาโขนสันนิษฐานกันว่าเรียกเพี้ยนมาจากคำว่าผีตาขนหรือผีตามคนซึ่งเป็นเรื่องเล่าสมัยอดีตกาลเกี่ยวโยงจากตำนานมหาเวสสันดรชาดก สาระผีสตอรี่เสนอตอน ตำนาน ผีตามคนณเมืองสีพี ในวันที่พระเวสสันดรประสูตินั้น ได้มีแม่ช้างคชาชาติฉัตรทันนำลูกช้างเผือกขาวบริสุทธิ์มาถวายไว้ในโรงช้าง ก่อนที่นางจะเดินกลับเข้าป่าไป ชาวสีพีได้ขนานนามกุญชรนี้ว่าช้างปัจจัยยนาเคน อันเป็นศรีสง่าแก่พระนครเป็นช้างคู่บ้านคู่เมืองคู่บุญบารมีของพระเวสสันดร ช้างปัจจัยนาเคนเป็นช้างมหามงคลที่ทรงขับขี่ผ่านไปในที่ใดแล้วก็จะทำให้ที่นั่นฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล พระเวสสันดรคือพระผู้แห่งทาน พระองค์ทรงโปรดในการบำเพ็ญบริจาคทานมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ยิ่งเจริญวัยมากขึ้นเท่าใด พระองค์ก็ยิ่งทรงบริจาคทานแก่ประชาชนมากขึ้นตามลำดับ และนับตั้งแต่วันที่พระเวสสันดรประสูติจนเสด็จขึ้นครองราชย์ด้วยบุญบารมีและการบำเพ็ญทานของพระองค์นั้นก็ได้นำความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่นครศรีพีทำให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ณแคว้นกลิงคราช ที่แห่งนี้แตกต่างจากเมืองที่พระเวสสันดรปกครองเป็นอย่างมาก เมืองนี้ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลแผ่นดินแห้งแล้งข้าวยากหมากแพงเพราะฝนแล้งเป็นเหตุให้ราษฎรประสบกับความเดือดร้อน กษัตริย์เมืองกลิงคราชไม่อาจทรงหาวิธีมาแก้ไขได้ พระองค์จึงได้มอบหมายให้คณะพราหมณ์จำนวนแปดคนไปทูลขอพระราชทานช้างปัจจัยนาเคนจากองค์พระเวสสันดร เพื่อนำมาแก้ปัญหาและบำบัดทุกข์ให้กับชาวเมืองต่อไป พระเวสสันดรพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างของผู้เสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์สุขของผู้อื่น บริบูรณ์ในพรหมวิหารสี่ประการอันได้แก่เมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขา พระเวสสันดรจึงได้ประทานพระยาโคจสารปัจจัยนาเคนให้กับคณะพราหมณ์จากเมืองกลิงคราชไป เฮ้ย นั่นช้างปัจจัยนาเคนนี่ พวกท่านนำช้างมงคล นำช้างคู่บ้านคู่เมืองของพวกเราออกมาได้อย่างไร ช้าก่อนท่านผู้เจริญ ช้างมหามงคลนี้ องค์พระเวสสันดร ท่านได้พระราชทานให้แก่พวกเราแล้ว ด้วยความที่เป็นช้างคู่บุญญาธิการของพระเวสสันดร เป็นมหาคชสารคู่บ้านคู่เมืองที่ทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารน้ำท่าบริบูรณ์ ประชาชนถือว่าเป็นช้างมงคลคือสมบัติของแผ่นดิน และอาจจะส่งผลให้ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลจักนำพาทำให้บ้านเมืองต้องเดือดร้อน จึงเป็นเหตุให้ชาวเมืองสีพีส่วนหนึ่งไม่พอใจ ถึงขั้นขอเข้าเฝ้ากราบทูลพระเจ้ากรุงสนชัยลงอาญาเนรเทศพระเวสสันดรให้ออกจากพระนครไปณเขาวงกตป่าหิมพานต์ หลังจากที่พระเวสสันดรถูกเนรเทศออกจากนครศรีพี โดยมีพระนางมัตสีพร้อมด้วยพระธิดากันหาและพระโอรสชาลีติดตามเสด็จมาด้วย เขาวงกตแห่งนี้คือสถานที่ที่พระองค์ได้ตั้งพระทัยจะมาประทับรักษาพระจริยวัตรของนักพรตอย่างเคร่งครัดสืบไป พระเวสสันดรประทับในพระอาสมหนึ่งโดยลำพัง ส่วนพระนางมัตสีกับสองพระกุมารนั้นก็ประทับอยู่อีกพระอาสมหนึ่ง ทั้งสี่พระองค์ทรงผนวดเป็นพระฤาษีและทรงรักษาพระจริยวัตรของผู้ถือบวชโดยเคร่งครัดสมดังพระหฤทัยตั้งมั่นทุกประการ ตลอดเวลาที่พระเวสสันดรประทับอยู่ที่นี่ก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมากมาย เหล่าภูตผีที่สิงสถิตอยู่ที่เขาวงกตแห่งนี้รวมทั้งเหล่าคนป่าและสิงสาราสัตว์ต่างก็มีความเลื่อมใสศรัทธาต่อองค์พระเวสสันดรเป็นอย่างมาก จนวันเวลาได้ล่วงเลยทำให้เหตุการณ์หลายๆอย่างได้คลี่คลายลง หลังจากที่ได้ช้างปัจจัยนาเคนไป ก็ทำให้เมืองกลิงคราชผ่านพ้นทุกพิษภัยฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลจากพระเมตตาของพระเวสสันดร เมื่อเป็นเช่นนั้นกษัตริย์แห่งเมืองกลิงคราชจึงมีพระราชบัญชามอบหมายให้คณะพราหมณ์นำช้างปัจจยนาเคนกลับมายังนครศรีพีเพื่อคืนกลับให้เป็นสมบัติของแผ่นดินตามเดิม เมื่อชาวศรีพีได้ช้างมหามงคลคืนและได้เห็นสิ่งที่ถูกที่ควรแล้วประชาชนก็หายโกรธและคลายกังวล พวกเขายังรักและเทิดทูนพระเวสสันดรอยู่ ชาวเมืองจึงขอเข้าเฝ้ากราบทูลพระเจ้ากรุงสนชัยเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษให้กับพระเวสสันดรและขอวิงบอนให้พระองค์เสด็จกลับมาปกครองบ้านเมืองดังเดิม พระเจ้ากรุงสนชัยพร้อมด้วยพระประยุรญาติจึงได้เดินทางมายังเขาวงกตเพื่อขอให้พระเวสสันดรกลับไปครองศิริราชสมบัติและปกครองบ้านเมืองให้ผาสุก พระเวสสันดรทรงใคร่ครวญไตร่ตรองเหตุที่ควรจะเป็น ก่อนที่พระองค์จะตัดสินพระทัยลาผนวด พวกท่านรู้กันหรือยังว่าองค์พระเวสสันดรจะเสด็จกลับบ้านกลับเมืองของพระองค์แล้วนะ อืม ในที่สุด วันนี้ก็มาถึงแล้วสินะ ขบวนเสด็จได้พร้อมแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ เมื่อถึงเวลามหาอุดมฤกษ์พระเวสสันดรพร้อมกับเหล่าข้าราชบริพารจึงได้เดินทางออกจากป่าหิมพานต์เพื่อกลับสู่เมือง เหล่าพูดผีพวกสัตว์น้อยใหญ่พร้อมด้วยเหล่าคนป่าที่เคยปฏิบัติรับใช้และมีความเลื่อมใสศรัทธาในตัวพระเวสสันดร จึงได้พากันเดินทางออกจากป่าเพื่อมาส่งพระองค์กลับเข้าเมืองในครั้งนี้ด้วย พระเวสสันดรพร้อมด้วยกองทัพใช้เวลาเดินทางออกจากป่าหิมพานต์นานถึงสองเดือน จึงเสด็จถึงกรุงไกลพิชัยเชตุดรนครศรีพี อะ พระเวสสันดรเสด็จแล้วพระเวสสันดรเสด็จแล้ว เมื่อพระเวสสันดรเสด็จมาถึงชาวเมืองก็ต่างโห่ร้องด้วยความยินดีที่พระองค์ได้เสด็จกลับมา เหล่าพูดผีบางตนที่ได้ตามมาส่งนั้นเมื่อได้เห็นชาวเมืองที่มารอต้อนรับเสด็จก็เกิดความกลัวและมีความเขินอายบางก็จำแลงแปลงกาย บางก็หาอะไรมาปิดบังใบหน้าและแฝงตัวเดินเข้ามาปะปนกับกลุ่มคน ซึ่งชาวบ้านบางคนเมื่อได้เห็นเหล่าพูดผีก็เกิดความกลัวและอกสั่นขวัญผวาไปตามๆกัน เมื่อส่งเสด็จจนกลับเข้าเมืองแล้ว เหล่าพูดผีจึงได้พากันเดินทางออกจากเมืองไป และเชื่อกันว่าเหล่าพูดผีเหล่านั้นก็ได้นำสิ่งชั่วร้ายนำสิ่งไม่ดีออกจากบ้านเมืองไปด้วย เมื่อชาวบ้านได้เห็นดังนั้นจึงได้มีเรื่องราวและกำเนิดเป็นประเพณีสำคัญของชาวอำเภอด่านซ้าย ที่เรียกกันว่าประเพณีผีตามคนขึ้นมาซึ่งจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีจะว่างเว้นไม่ได้ เมื่อถึงงานบุญหลวงหรือบุญพระเวทก็จะมีการละเล่นผีตาโขนทุกปีสืบทอดต่อกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ เพราะตามความเชื่อวันนี้จะเป็นวันที่มีเหล่าพูดผีเดินทางออกจากป่ามาเดินปะปนกับผู้คน การละเล่นผีตาโขนนั้นเป็นประเพณีการละเล่นเพื่อถวายแก่ผีบรรพบุรุษเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีการบำเพ็ญกุศลของพระเวสสันดรในอดีตกาล และเพื่อแห่บั้งไฟขอฟ้าขอฝนให้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป จึงเรียกชื่อเพี้ยนจากผีตามคนเป็นผีตาโขนและกลายมาเป็นผีตาโขนจนถึงปัจจุบัน เมื่อก่อนการทำหน้ากากผีตาโขนไม่ได้สวยงามเหมือนสมัยนี้ มีเพียงวัสดุและสีที่มาจากธรรมชาติในการนำมาทำหน้ากาก ใช้เศษผ้าหรือจีวรเก่าๆของพระมาทำเป็นชุดเพื่อแต่งตัวใช้ร่วมขบวนแห่ หลอกหลอนและหยอกล้อผู้คนไปตามถนนหนทาง ซึ่งปัจจุบันก็มีการประยุกต์และทำหน้ากากที่เป็นเอกลักษณ์มีลวดลายที่สวยงามแตกต่างกันออกไป และเมื่อการละเล่นได้สิ้นสุดลง ชาวบ้านก็จะนำหน้ากากผีตาโขนไปลอยน้ำเพื่อเป็นการลอยทุกข์ปล่อยโศกลอยสิ่งไม่ดีให้ไหลไปกับสายน้ำ และก็จะรอประกาศจากคนทรงในปีหน้าถึงค่อยทำหน้ากากมาเล่นกันใหม่ และนี่ก็คือเรื่องราวของผีตามคนหรือว่าผีตาโขนประเพณีสำคัญของชาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องสาระผีสตอรี่ของเรา ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ